ครับปัจจุบันตัวเลขของนักเรียนชาวจีนที่เดินทางมาศึกษาต่อในสหรัฐปรับลดลงเล็กน้อย โดยเชื่อว่าเกิดจากความกังวลด้านความปลอดภัย นโยบายของสหรัฐที่ทำการคัดกรองนักเรียนต่างชาติ รวมถึงการถูกเฝ้าติดตามการแสดงความคิดเห็นในชั้นเรียน ที่มีต่อประเด็นละเอียดอ่อนจากหน่วยงานภาครัฐของจีน
Uh, students, uh, parents are very worried about negative elements of America. The first is uh, the campus shooting,
ส่วนโลแยนผู้ก่อตั้ง
and uh,
ยู เอส Education Without Borders หรือว่ายู
the second one is uh, uh,
เอส อีดับเบิลยู
the
บีหน่วยงานที่ให้ความช่วยเหลือนักเรียนต่างชาติในการสมัครเรียนต่อในสหรัฐ
safety on the street, and also robbery.
ชี้ว่านักเรียนชาวจีนราว สามแสน คนที่มาศึกษาต่อระดับมหาวิทยาลัยในสหรัฐมีจำนวนลดลง สาเหตุประการหนึ่งเนื่องจากความกังวลด้านความปลอดภัย แยนกล่าวว่าผู้ปกครองต่างกังวลอย่างมากเกี่ยวกับเหตุการณ์เชิงลบที่เกิดขึ้นในประเทศสหรัฐ ทั้งการยิงกันในสถานศึกษา ความปลอดภัยบนท้องถนน และเหตุโจรกรรม โดยเขาชี้ว่าอาชญากรรมจำนวนมากมาจากการใช้อาวุธปืน อีกปัจจัยสำคัญคือนโยบายการคัดกรองนักศึกษาอันเป็นผลสืบเนื่องจากรัฐบาลยุคประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ห้ามนักเรียนชาวจีนที่มาจากมหาวิทยาลัย ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับกองทัพของจีนเข้าศึกษาต่อในสหรัฐ เนื่องจากความกังวลนะครับว่าจีนจะขโมยทรัพย์สินทางปัญญาและความรู้ด้านเทคโนโลยี
The visa issue has been major difficulties for students to come,
แยนอธิบายว่าวีซ่าหรือว่าเอกสารเพื่อขอ อนุญาตเข้าประเทศคือ
particularly for the students with some
ปัญหาสำคัญของนักเรียนต่างชาติ
uh, scientific.
โดยเฉพาะนักเรียนที่มีพื้นฐานด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขั้นสูง รัฐบาลสหรัฐเชื่อว่าสาขาเทคโนโลยีขั้นสูงที่มีความละเอียดอ่อน ควรได้รับการปกป้องจากประเทศอื่นที่อาจจะเข้ามาแทรกแซงได้
If you are doing like quantum physics or some really sensitive majors, yeah, that's a big problem. But for me, I'm just like a normal econ kid.
ชอนจ้านักเรียนต่าง ชาติชาวจีนให้สัมภาษณ์กับ VOA ว่าถ้าเป็นนักเรียนในสาขาฟิสิกส์ควอนตัมหรือวิชาเอกที่มีความละเอียดอ่อน สิ่งนี้อาจจะเป็นปัญหาใหญ่ในกระบวนการคัดกรองนักศึกษาต่างชาติ การถูกเฝ้าติดตามการแสดงความคิดเห็นในประเด็นละเอียดอ่อนของนักเรียนชาวจีนขณะที่ศึกษาต่อในต่างประเทศ เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ผู้เชี่ยวชาญมองว่าส่งผลกระทบต่อตัวเลขของนักเรียนชาวจีนในสหรัฐ
The students come in feeling that they are being monitored and watched
เพอร์รี่ลิงก์อาจารย์ด้านวรรณคดีและภาษา
through the mechanism
จีนจากมหาวิทยาลัย
uh, on campus.
แห่งแคลิฟอร์เนียวิทยาเขตริเวอร์ไซด์
And when any kind of a sensitive topic comes up,
มองนะครับว่านักศึกษา ชาวจีนรู้สึกว่ากำลังถูกเฝ้าติดตามผ่านกลไกของสมาคมนักเรียนบางแห่งที่มีความเกี่ยวข้องกับสถานกงสุลจีนในพื้นที่
the mainland Chinese
ลิงก์เสริมว่าเมื่อมีหัวข้อที่ละเอียดอ่อน นักเรียนชาวจีนจากแผ่นดินใหญ่จะเลือกไม่แสดงความเห็นคล้ายกับการเซ็นเซอร์ตัวเอง เนื่องจากมีความเป็นไปได้ที่นักเรียนชาวจีนรายอื่นอาจจะนำเนื้อหาที่แสดงออกในชั้นเรียนไปแจ้งต่อหน่วยงานภาครัฐของจีนที่เกี่ยวข้อง จนทำให้เกิดผลร้ายในอนาคต ในความเห็นของแยนผู้ก่อตั้ง ยู เอส อี ดับเบิลยู บี เชื่อว่าหากเราต้องการโอกาสทางการศึกษาและเส้นทางในสายอาชีพที่ดีที่สุด สหรัฐยังคงเป็นอันดับหนึ่งในเรื่องนี้ แม้ว่าในภาพรวมนะครับตัวเลขของนักศึกษาชาวจีนจะปรับลดลง แต่เมื่อเทียบกับจำนวนของนักศึกษาจากประเทศอื่น นักศึกษาชาวจีนที่มาเรียนต่อระดับมหาวิทยาลัยในสหรัฐยังถือว่าเป็นกลุ่มนักศึกษาต่างชาติที่มีจำนวนมากที่สุด